สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ Laksamee in Switzerland Channel สวัสดีค่ะ วันนี้ลักก็จะพาทุกคนนะคะมาดูดอกไม้นะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นสวนผักนะคะ ส่วนตรงไอ้ต้นนี้คือต้นซูเกตตี้นะคะทุกคนเราก็จะเห็นผลของมัน มันคล้ายๆกับบวบประมาณนี้นะคะ จะเป็นดอกไม้ แต่ว่ากล้องนี้มันแบบว่ามันสีมันไม่สดนะดอกไม้เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะทุกคน เมื่อปีที่แล้วลักก็ได้ซื้อหน่อมันมาปลูกนะคะ คือต้นนี้ต้องใช้หน่อในการปลูกนะ ก็คือลักก็ปลูกงอกไปก็คือสวยมากเลย มันมีแบบหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ ดูสิอันนี้ก็สวย เขามีปลูกมะเขือด้วยอ่ะ โอเบจิน่ก็มะเขือเทศ ดอกเนี้ยมันเป็นดอกชบานะคะทุกคนเห็นไหม แต่ว่ามันคนละสีกับบ้านเราอะที่สวิตเซอร์แลนด์มีดอกดาวเรืองด้วยนะคะทุกคน ข้างบนนั้นจะเป็นดอกดาวเรืองเดี๋ยวพาไปดู ชบานะจ๊ะ อันนี้จะเป็นกุหลาบนะคะ ที่นี่ปลูกกุหลาบได้แบบว่าอย่างดีเลยนะคะทุกคน หูยมีต้นกล้วยด้วยเหรอเนี่ย ดูนะคะทุกคนสามารถปลูกต้นกล้วยงอกได้ด้วยนะคะทุกคน เพิ่งสังเกตนะ ชบามีหลากหลายสายพันธุ์มากเลย ก็จะเป็นดาวเรือง อันนี้ว่าจะแอบตัดไปชำหน่อย ชำได้นะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาทำใหม่นะคะทุกคนเพิ่งเสร็จ เนี่ยจะมีทางเดินด้วยนะ ท้องฟ้าก็จะโปร่งแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเพิ่งเลิกงานนะคะทุกคน ก็กำลังเดินกลับบ้านนะคะ ก็คืออันนี้เป็นแบบสวนของเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ใช่ของตัวเองนะคะทุกคน แต่ว่าอยากถ่ายวิดีโอมาฝากแฟนคลับนะคะของช่อง Laksamee in สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ชมคลิปนะคะ หรือว่าอยากให้รักทำคลิปอะไรก็สามารถบอกมาได้เลยนะคะ ถ้ามีเวลาก็จะทำให้นะ แต่โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปแค่ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย